สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2564 ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ค่ะ มื้อเช้านี้จะลากไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ตอนแรกนี่ก็จะลากไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดัมได้ค่ะ สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตร 70จ้ายาวที่ 3 เมตร สูงที่เมตรหนึ่งจ้า เปิดได้ 3 ทางราวบนถอดได้ค่ะ ช่วงล่างจะใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนา4เสริมโดยรางน้ำหนา 3 เป็นโตเซ็กซี่ให้ค่ะ ส่วนเพลาจะใส่เป็นเพลาของกระบะบิ๊กเอ็มจากเป็นของนิสสันเนาะละกะกระทะจะเป็นกระทะไม้ขอบ15เป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่มีสภาพดีจ้า ราคาคันนี้ตอนนี้อยู่ที่ 36,000 บาทค่ะ อู่ช่างบอยเพิ่นขายค่ะ ก็จะได้เป็นแบบบันหมวกแล้วก็บันไดสองข้างแล้วก็มีราวด้านล่างแล้วก็มีกล่องเครื่องมือตามคลิปไปด้วยค่ะ ของช่างบอยเพิ่นจะเฮ็ดแข็งแรงและก็สวยงามค่ะ เพิ่นจะเน้นสีค่ะ สีที่ตัดกันให้มันโดดเด่นแบบนี้ค่ะ สีกัดจะสดค่ะคันนี้ลูกค้าเพิ่นสร้างด้านนอกเป็นสีน้ำเงินค่ะ ด้านในเป็นกระบะแดงจ้า FC คนใดที่ติดตามคลิปของช่างบอยอยู่บ่ว่าจะเป็นช่องใหม่หรือว่าช่องเก่าก็สามารถโทรมาสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูลได้จ้าคันนี้ใส่อยู่ที่ 3 ตันถึง 4 ตันต่อเที่ยวจ้า อู่ช่างบอยเพิ่นตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้าเบอร์โทรช่างบอย 062-3417441 จ้า ถ้าเกิดจดบ่ทันช่างเพิ่นจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดที่ว่ากำลังมองหาอยู่ ที่สั่งซื้อรุ่นธรรมดาแบบนี้เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนใจเป็นรุ่นตัวไฮดรอลิกช่างบอยกะ สามารถเปลี่ยนได้จ้าเพื่อเฮาอยากได้ตัวใหญ่ที่มันสามารถใส่แบบ บ่ออกแรงหลายค่ะก็คือสบายแฮงเฮาแต่ราคามันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่มันก็คุ้มค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปวิดีโอตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้าขอบคุณทุกๆคนหลายๆจ้าที่ ติดตามคลิปค่ะ
แล้วดำแมนครับ
ก่อนรักสองถุงเลยปะสองข้างแล้วก็
แมนครับ มันต้องมานี่ก่อนด้วยครับ
ที่จะเปิดตัวนี้ก็
แล้วก็ปักข้างหน้าเลยครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ดึงออกเลยครับดึงมันนี่ออกเลย
รักเงา
ยกเลยพี่
ได้บัตร
ครับยกเลยครับ
โอ้ปนักตัวไหม โอ้เฮ็ดเป็นไข่ เรื่องนี้จ่ายบ่บัตรที่
แรงออกเลยครับ
มีตัวเข้า ตอนนี้ผมก็ศึกษามาหลายคันแล้วที่ดูทุกคลิปอะ ที่เอาไปทำ
อันนี้คือพี่อันเนี้ยมัน อย่าเอาไปเวลามันมีของที่จะเอาไปค้ำมันด้วยครับเดี๋ยวมันจะหักพี่หาไม้ไปหนุนในตรงนั้น
กินน้ำก็จะ
หาไม้
อะไรก็ได้นะ
นะวางไว้นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือว่าไว้ค้ำเวลาจอดที่โล่งๆนี่นะครับ
เวลาไม่มีของนะ
นะครับทำความสะอาด
เวลาไปล้างอะไร
นะครับ เวลาฝนตกเนี้ยมันจะไหลเข้ามา นะแต่ว่า
โอ้
สบายแล้วครับ
โอ้ยมาไม่ได้ชมกลางวันเลย
ยามมื้อเว็นมันสีงามกว่านี้อยู่ค่ะมันมืดมันบ่เห็นสีเลย
ไม่ได้ตีเลยไม่มากลางคืนเลย
มาพรุ่งนี้มันต้องเล่นงานออก
ไปส่งไหนมากี่คันวันนี้
อันนี้ไปส่งยโสแล้วก็เย็นมานี่เลย
มาเศร้าไปยโสเรื่องนกท่ามากกลับมากกลับมาเหนีย
ไปมากลางคืนเลยบริติเลยว่าไปไหนรถ คุณก็บอกตรงนี้ก็ตลอด
มาแบบว่าให้ตีนะ
เอ้ย
ให้เห็นแบบพ่อคุณครู
กลับมาให้แบบว่า จ่ายเงินกลับบ้านไปแล้วพอได้ป่ะเนี่ย แต่มาตั้งกี่พัน
โอ้ยหูจักเฮียนอยู่